ค่ะ 我们是นะคะ的在แปลว่าที่อ่าใช่แล้วพวกเรารู้จักกันที่ปารีสค่ะ我们是在巴黎认识的นะคะ认认认识นะคะ认识的นะในภาพนี้ถ่ายรูปที่หอไอเฟลใช่ไหมคะ我没看见ฉันไม่เห็นหลี老师ฉันไม่เห็นอาจารย์หลีหรอก他是什么时候เขามาเมื่อไหร่เหรอใช่ไหมคะมาใช่ไหมคะมาก็คือคำว่าไหลใช่ไหมคะ他是什么时候来อย่าลืมชื่อแล้วก็คำว่า的นะคะ他是什么时候来的เออเข้ามาเมื่อไหร่เหรอฉันไม่เห็นซะหน่อย他是什么时候来的นะคะ什么时候来的ต่อไปอันนี้เป็น衣服ใช่ไหมคะเสื้อผ้า这些พวกนี้这些衣服不จุดจุดจุด今天的อ่า不ก็ตามตามท้ายด้วยอะไรเอ่ย不是ใช่ไหมคะคำเดียวเลยไม่ใช่ใช่ไหมคะ这些衣服ไม่ใช่ซื้อวันนี้นะ是昨天买的ซื้อเมื่อวานเอาละตรงนี้เราเติมอะไรคะ不是ใช่ไหมคะ不是ไม่ใช่今天买的เออไม่ได้ซื้อวันนี้นะคะ是昨天买的ซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ อันสุดท้ายทาเมินทำไมอีฉีอะไรคะขับรถใช่ไหมอีฉีขับรถใช่เลยอีฉี开车นะคะ我们พวกเรา是一起开车来的พวกเราเนี่ยขับรถมาด้วยกันนะคะ开车来的我不喜欢ฉันไม่ชอบ坐出租车ไม่ชอบนั่งรถแท็กซี่ค่ะมาทวนอีกทีนะคะมันจะอ่านได้แบบนี้我们是在巴黎认识的พวกเราเนี่ยรู้จักกันที่ปารีสค่ะ 我没看见李老师他是什么时候来的ฉันยังไม่เห็นอาจารย์หลี่เลย เขามาเมื่อไหร่เหรอ这些衣服不是今天买的，是昨天买的。เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ได้ซื้อในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ซื้อวันนี้是昨天买的มันซื้อเมื่อวานแล้วนะคะ我们是一起开车来的。我不喜欢坐出租车。พวกเราเนี่ยขับรถมาค่ะ ด้วยกันด้วยค่ะ ฉันไม่ชอบนั่งรถแท็กซี่ค่ะ นะ เสียงสี่บ้างค่ะ วันนี้ถึงคิวเสียงสี่นะคะ สี่หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นอะไรเอ่ย ลองอ่าน เตียน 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 ปัวอิง ปิง สี่อิง เสียง อา เตียน ปิง เสียง ต่อไป สี่หนึ่งสอง ดูสิ ไม้ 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 ตัง เหลา อ่า แมคโดนัลล์มาละ ไม้ ตัง เหลา ไปไหน ไปไม่ตั้งเหลาค่ะ ไปแมคโดนัลล์ ไม่ตั้งเหลา ต่อไป สี่หนึ่งสาม อ่านว่าอะไรนะ เจียนเซินกวน อ่า เจียนเซินกวน เจียนเซินกวน ไปยิม แล้วก็ สี่หนึ่งสี่ ปั้ง ปั้น อ่า ปั้น อันนี้ใช่ไหมคะ ปั้น กงชื่อ อ่า สี่หนึ่งสี่เนาะ ปั้น กงชื่อ ออฟฟิศ มาดู สี่สอง บ้าง สี่สองหนึ่ง ช้าง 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 ช่าง นะคะ ช่าง กัว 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 ช่าง กัว เกอ เกอ ช่าง กัว เกอ นะคะ เสียงหนึ่ง กัว เกอ ช่าง กัว เกอ ต่อไป ขั้น จู ฉิว เสียงสองทั้งคู่ ขั้น สี่ จู ฉิว ขั้น จู ฉิว ดูฟุตบอลนะคะ ขั้น จู ฉิว ต่อไป สี่ สอง สาม ค่ะ เคออูวัง ควัง ขวาง ขวาง ขว้าง ใช่ไหมคะ ขว้าง ขว้าง เฉียน ใช่ไหม 水 อ่า น้ำแร่ใช่ไหมคะ ขว้าง เฉียน 水 ขว้าง เฉียน 水ต่อไปสี่สองสี่ค่ะชื่ออูอ้วนชวนเสียงสี่ค่ะชวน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 หยางโย่อ่าชวนหยางโย่ใช่ไหมคะชวนหยางโย่อันนี้สี่เหมือนกันสี่กับสี่นะชวนหยางโย่นะเป็นไง instant boil mutton เนื้อเนื้อแกะใช่ไหมคะเนื้อแกะชวนหยางโย่มาดูสี่สามหนึ่งค่ะมีมาเสียงอะไรมีมีหมีมีมี่อ่ะมี่หมาเสียงอ่ามี่หมาเสียงนะคะมี่หมาเสียงต่อไปสี่สามสองชี่นะกวาดเหยียนนะชี่ชี่กวนเหยียนนะคะชี่กวนเหยียนสี่สามสามบ้างต้าใช่ไหมคะตาตาตาต้าชื่ออ่าอ่าถูกต้องใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วสื่อกวนเปลี่ยนเป็นต้าสือกวนต้าสือกวนก็คือ embassy นะสถานทูตนะจงกัวต้าสือกวนนะคะต้าสืออันนี้ออกเป็นเสียงสองต้าสือกวนนะคะต้าสือกวนต่อไปค่ะเมียอะไรเมีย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 เสียงสามหัวหัวหัวชีฉีฉีชีเมียหัวชีอ่าเมียหัวชีนะคะเมียหัวชีต่อไปค่ะสี่สี่หนึ่งจือเอาเจ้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 าเสียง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 จีอีจีเจ้าเสียงจีเจ้าเสียงจีกล้องถ่ายรูปนะคะต่อไปสี่สี่สองค่ะจานเสียงสี่จานจูเสียงสี่จานจูอ่าคนสปอนเซอร์เรียกว่าจานจูเหรินจานจูเหรินนะคะต่อไป phone card เตี้ยนฮว่าว่าขาอ่าคืออาคาขานะคาขาขาขาคือคาไว้อย่างนั้นใช่ไหมคาร์ดออกเสียงคาร์ดไม่ได้คนจีนอ่านขาเฉยๆเตี้ยนว่าขาค่ะการ์ดโทรศัพท์เตี้ยนว่าแปลว่าโทรศัพท์ใช่ไหมอ่าเตี้ยนว่าขานะการ์ดโทรศัพท์ต่อไปสี่สี่สี่หมดเลยอ้าวเอาเอาวินฮุยอ่าเสียงสี่ค่ะ อ้าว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 ใช่ไหมคะ อ้าว ยิน ยินฮุยอ่ามันต้องไปเหมือนกันเลยอ้าวใช่ C C C อ้าวยินฮุยอ้าวยินฮุยโอลิมปิกเกมนะคะอ้าวยินฮุย
三音节词语的声调搭配。四，四声音节开头。
Tone collocation in trisyllabic words. Four. Words starting with a fourth tone syllable.
电冰箱、麦当劳、健身馆、办公室、唱国歌、看足球、矿泉水、涮羊肉、密码箱、气管炎、大使馆、灭火器、照相机、赞助人、电话卡、奥运会。
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะมาหัดเขียน มารู้จัก认识独体字นะตัวนี้รู้แล้วใช่ไหม เรียนแล้วใช่ไหมคะ认识รู้จัก ตูแปลว่าเดี่ยว ทีแปลว่าลักษณะ ตูทีคือตัวเดียวเดียวจื้อตัวอักษร ตูทีจื้อก็คือมารู้จักตัวอักษรเดี่ยวกัน คำนี้คือคำว่าเหนียน เห็นไหมคะ เหนียนนะ เขาบอกในอดีตมีสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งมันร้องเสียงเหนียนอย่างเงี้ยค่ะ รูปร่างเหมือนเลยตัวนี้เนาะ สลาเมนเดอร์หรือเปล่า เหนียนนะคะ มีอยู่ทั้งหมดหก stroke ค่ะ 一 一 二 一 二 三 一 二 三 และอันนี้ลงค่ะ 四 一 二 三 四 五 一 二 三 四 五 六 นะคะ เหนียนแปลว่า ปีนะคะปี ปีนี้เราก็จะใช้คำว่าจินเหนียนค่ะ ปีนี้นะคะ จากจินเทียนวันนี้ใช่ไหมคะ เพราะปีนี้ก็เป็นจินเหนียนนะคะ เพราะนั้นหมิงเทียนแปลว่าพรุ่งนี้ เพราะนั้นปีหน้าก็เป็นหมิงเหนียนนะคะเอ่อหมิงเหนียนปีหน้า ปีที่แล้วเราไม่ใช้ จัวเหนียนนะคะ เรามีจัวเทียนเมื่อวานใช่ไหมคะ แต่ปีที่แล้วเราจะใช้คำนี้แทนค่ะ ชี่ที่แปลว่าไปค่ะ ชี่เหนียน ปีที่ไปแล้วนะ ชี่เหนียน ค่ะ อันนี้คือปีที่แล้ว ปีหน้า ปีนี้นะคะ 我今年ปีนี้ฉัน 三十岁อายุสามสิบนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรภูเขาซ้อนกันสองดุ ชื่ออูชูนะคะ ออก เคยเห็นในโรงหนังไหมคะ โรงหนังมันจะเขียน exit อย่างนี้ใช่ไหม ป้ายทางออก และจะมีภาษาจีนด้วยนะ เขียนว่าชูโข อ่า ทางออกนะคะ ชื่ออูชูโขนะ โข ปกติแปลว่าปาก แปลว่าทาง เมื่อกี้ในบทเรียนเราเจอหนึ่งคำ คือคำว่าเหมือนโข เห็นไหมคะ เหมือนโข ก็คือหน้าประตูนะ หน้าประตู หน้าเหมือน นะ คำว่าชู มาดูค่ะ ชู มีกี่สโตรก เขียนอย่างนี้ค่ะ อี เอ ซาน ซื่อ อู เลี่ยวนะคะ หกขีด ชู นะ ชู แปลว่าออก มีหลายออกนะคะ มาดูชูกัน ชูชี่แปลว่าอะไรเอ่ย ชูบวกชี่ ชี่แปลว่าไป ชูชี่ออกเลยคะ ออกไปอ่าอยู่ดีๆน้องน้องหมามานอนเกะกะตรงนี้ ชูชี่ออกไปใช่ไหมคะ อันนี้แสดงว่าเราอยู่ข้างในด้วยกันเลย แล้วเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ชูชี่ออกไป <laughs> ชูชูชี่ชี่ แต่พอชูหลายเป็นไง ไหลแปลว่ามานะ ชูหลายเป็นไงเอ่ย ออกมา เออ น้องแมวเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะ ชูไหลออกมานะ เนี่ย อ่า ออกมานี่ให้ เออ ประมาณให้ออกมา เขาอาจจะเข้าไปแอบในกล่องในรังอะไรสักอย่าง ชูไหลออกมา นะคะ ออกมา ชูกับเหมือน อ่า นะคะ ชูเหมือนแปลว่าออกบ้านค่ะ ออกจากบ้าน เว้ยเออฮัลโหล เธออยู่ไหนเนี่ย อ๋อ我出门ละฉันออกบ้านละนะ เด็กๆส่วนใหญ่จะบอกเราชื่อผิดว่าชูเจีย เจียแปลว่าบ้านถูกไหมคะ อ่า เราไม่ใช้ชูเจียนะ อันนี้ภาษาไทยแปลมาเลย ออกบ้านตรงตัว อันนี้แปลว่าบ้าน ชูเจียจะในที่นี้หมายถึงออกบวชค่ะ หมายถึงออกจากครอบครัวนะ เจียแปลว่าบ้าน แปลว่าครอบครัวนะ ออกจากสมอะไรนะ ออกจากเพศฆราวาสแล้วนะ ฉันจะไปเป็นสู่เพศที่เป็นพระละนะ ชูเจียไม่ได้ บางคนบอกเธออยู่ไหนวอชูเจียเลยตกใจ คนจีนตกใจ ฮะ ทำไมอ่ะ ไปบวชทำไมนะ แท้ๆไม่ใช่นะ มันต้องใช้คำว่าชูเหมินนะคะ ออกบ้าน ออกจากบ้านละ วอชูเหมินละนะ เหมือนโค เหมือนคือประตูใช่ไหมคะ รูปร่างเหมือนก็คือมี มี มีสลักกุญแจอยู่นี่หนึ่งอันขอบประตูแล้วก็วงกบมันอย่างนี้นะ เหมือนนะคะ ตัวเดิมๆมันคือตัวนี้ค่ะ นะ ตัวอักษรแบบเต็มนะคะ ทุกวันนี้เราเรียนตัวย่อกันอยู่นะคะ เราเรียนตัวแบบตัวย่ออยู่ไม่ได้เรียนตัวเต็มนะคะ ใช่ เราเรียนตัวย่อ <laughs> อันนี้ตัวเต็มค่ะ ขีดเยอะ ขีดเยอะ นะ บางคนบอกไม่สวยชอบตัวเต็มมากกว่าใช่ไหมคะ โอเค อันนี้คือคำว่าชูนะคะ มาดูต่อมีอะไรอีก คำว่าเฟยค่ะ รูปร่างเหมือนปีกนก เห็นไหมคะ เฟยแปลว่าบินนะคะ for a เฟย บินนะคะ บิน บินมีแค่กี่ขีด สามขีดเองค่ะ อันนี้คือ e นะคะ ขีดเดียวเลย เออ สามสี่นะคะ เฟยแปลว่าบินตรงตัวนะคะ เฟยไหลนะ เฟยไหลเป็นไง บินมาใช่ไหมคะ เฟยไหล อ่า บินมา เฟยชี่ บินไป บินไป 我飞去北京ก็ได้ คนภาษาพูดเลยใช่ไหม ฉันบินไปใช่ไหมคะ คนเราบินไม่ได้หรอก ทำไมจะบินไม่ได้ 我飞ประจำนะ 我飞去雅雅典นะ บินไปเอเธนนะ เฟยไหลเฟยชี่ บินไปบินมานะคะ เฟยตามด้วยคำว่า จี นะ ตรงตัว จี แปลว่าเครื่อง เฟยจี เครื่องบินนะคะ เครื่องที่บินได้ เครื่องบินค่ะ